สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะคะ โดยเฉพาะสำหรับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วันลอยกระทงเนี่ยพิเศษจริง
ครับ พิเศษยังไงครับ
ๆ ก็คือตรงกับวันพุธขึ้น สิบห้า ค่ำพอดีเป๊ะเลยค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าวันเพ็ญพุธ ซึ่งนานๆทีจะมีแบบนี้นะคะ
อ๋อ ใช่เลยครับ วันเพ็ญพุธนี่แหละครับ ที่มีความเชื่อสืบๆกันมาว่าเป็นวันที่เอ่อพระอุปคุตท่านจะเสด็จขึ้นมาจากสะดือทะเล
พระอุปคุตพระอรหันต์ที่เรื่องราวท่านน่าอัศจรรย์มากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านมีฤทธิ์มาก แล้วก็เชื่อกันว่าท่านจะขึ้นมาโปรดผู้คนบนโลกมนุษย์ในวันนี้นี่แหละครับ
อ่าแล้วก็มีความเชื่อต่อมาอีกว่าถ้าใครได้ใส่บาตรหรือว่าบูชาท่านในวันนี้นะคะจะเหมือนเปิดรับโชคลาภความร่ำรวยสุขภาพดีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต
ถูกต้องครับ เป็นความเชื่อที่สำคัญมากโดยเฉพาะทางภาคเหนือ เอ่อวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของท่านกันครับว่า พระอุปคุตคือใครกันแน่ มาจากไหน แล้วทำไมถึงเกี่ยวข้องกับลอยกระทง แล้วก็วันเพ็ญพุธที่เราพูดถึงกันอยู่
น่าสนใจมากค่ะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะพระอุปคุตท่านเป็นใครมาจากไหนคะ
ครับ ตามตำนานนะครับ ท่านเกิดหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเอ่อประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ปี ก็คือในยุคพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเองครับ
อ๋อสมัยพระเจ้าอโศกที่อินเดีย
ใช่ครับ สันนิษฐานว่าท่านเป็นชาวเมืองปาตลิบุตรนะครับ ท่านบวชแล้วก็บำเพ็ญเพียรเอ่ออย่างเข้มข้นเลยจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ
เป็นพระอรหันต์แต่เหมือนว่าเอ่อวิถีชีวิตท่านจะดูไม่เหมือนพระรูปอื่นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แตกต่างและน่าสนใจมาก คือท่านรักความสงบสันโดษมากๆครับ ไม่ชอบความวุ่นวายเลย
แล้วท่านไปอยู่ที่ไหนคะ
นี่แหละครับที่น่าทึ่ง ว่ากันว่าท่านใช้ฤทธิ์เนรมิตปราสาทแก้วหรือกุฏิแก้วขึ้นมา กลางมหาสมุทรเลยครับ
กลางทะเลเลยเหรอคะ
ครับ ที่เรียกกันติดปากว่าสะดือทะเลนั่นแหละครับ ท่านไปจำพรรษาบำเพ็ญฌานสมาบัติ คือฝึกสมาธิขั้นสูงอยู่ในนั้นเป็นส่วนใหญ่
โหปราสาทแก้วใต้ทะเลฟังดูเหมือนในนิทานเลยนะคะแล้วท่านขึ้นมาบนโลกมนุษย์บ้างไหมคะหรือว่าอยู่แต่ใต้ทะเลตลอด
ขึ้นมาบ้างครับ แต่เฉพาะวาระสำคัญจริงๆ อย่างเช่นเอ่อมีเหตุการณ์ใหญ่ๆทางศาสนา หรือนานๆครั้งจะขึ้นมาบิณฑบาตโปรดสัตว์ หรือถ้ามีพระที่ทรงคุณธรรมจริงๆ ไปนิมนต์ท่านด้วยเหตุจำเป็น ท่านก็จะเมตตาขึ้นมาครับ
อืมท่านดูรักสันโดษมากเลยนะคะแต่ก็ได้ยินว่าท่านมีลูกศิษย์ด้วย
มีครับ มีบันทึกว่าท่านมีศิษย์เป็นพระอรหันต์ตามท่านเนี่ยเยอะมากนะครับ ถึง หกหมื่น รูปเลย
โห หกหมื่นรูป
ครับ พอท่านสอนศิษย์จนสำเร็จกิจแล้ว ท่านก็กลับไปสู่ความสงบใต้สะดือทะเลเหมือนเดิม อ๋อ แล้วก็บางทีคนไทยจะเรียกท่านว่าพระบัวเขียมด้วยนะครับ อาจจะเพราะมีตำนานบางส่วนเกี่ยวกับดอกบัว หรือลักษณะการบูชาท่านในบางพื้นที่
พระบัวเขียม อ๋อ เคยได้ยินชื่อนี้อยู่ค่ะ ทีนี้จากพระที่รักสันโดษมากๆอยู่ใต้ทะเลเนี่ย ท่านกลายมาเป็นที่รู้จักมากๆได้ยังไงคะ ต้องมีเรื่องราวสัมพันธ์แน่ๆเลย
มีแน่นอนครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นแหละครับ
กลับมาที่ยุคพระเจ้าอโศกอีกครั้ง
ใช่ครับ คือพระเจ้าอโศกเนี่ยทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆนะครับทรงสร้างคุณูปการไว้เยอะ อย่างที่เรารู้กันเรื่องสังคายนาพระไตรปิฎก แล้วก็ที่สำคัญคือท่านสร้างพระสถูปเจดีย์ไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ทั่วชมพูทวีปเลย
แปดหมื่นสี่พัน องค์ เยอะมากเลยนะคะ เป็นมหากุศลจริงๆ แล้วเกี่ยวกับพระอุปคุตยังไงคะ
ก็คือพอสร้างเสร็จพระเจ้าอโศกท่านอยากจะจัดงานฉลองสมโภชพระสถูปทั้งหมดเนี่ยให้ยิ่งใหญ่มากๆครับ ฉลองกันยาวนานถึง เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วันเลยทีเดียว
เจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดวันโห งานช้างจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เพื่อเป็นพุทธบูชา แต่ว่าพระองค์ก็ทรงกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง
กังวลเรื่องอะไรคะ งานบุญใหญ่ขนาดนี้
ทรงกลัวว่าพญามารครับ หรือพญาวสวดีมารเนี่ยที่เคยแม้แต่จะขวางตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้จะมาทำลายพิธีนี้
อ๋อ พญามานี่เอง ตัวร้ายในตำนานพุทธศาสนาเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วพญามารนี่ฤทธิ์เยอะมาก ตอนนั้นพระเถระในเมืองปาตลีบุตรเนี่ยไม่มีใครคิดว่าจะรับมือไหวเลยครับ
เหรอคะ ไม่มีใครสู้ได้เลย
ครับ พิจารณากันแล้วว่ามีอยู่องค์เดียวเท่านั้นที่จะต้านทานฤทธิ์พญามารได้ ก็คือพระอุปคุตที่จำพรรษาอยู่ใต้สะดือทะเลนั่นแหละครับ
โห แสดงว่าพระอุปคุตนี้ต้องมีฤทธิ์ มีพลังธรรมสูงส่งมากเลยนะคะ ถึงขนาดจะรับมือพญามารได้
ถูกต้องครับ ท่านสำเร็จอภิญญาสูงสุด พลังจิตท่านเหนือกว่าพญามาร คณะสงฆ์ตอนนั้นเลยต้องส่งพระภิกษุที่มีฤทธิ์สองรูปดำน้ำลงไปเลยครับ เพื่อไปกราบอาราธนาท่านขึ้นมาช่วยคุ้มครองงานฉลองนี้
แล้วท่านก็
รับนิมนต์ ท่านรับนิมนต์ครับ พอขึ้นมาแล้วก็เป็นการเผชิญหน้าที่ เอ่อ น่าติดตามมากเลยครับ
เล่าเลยค่ะ อยากฟังแล้วค่ะ
พญามารก็มาจริงๆครับ แล้วก็ใช้อิทธิฤทธิ์ต่างๆ นานาเลยพยายามจะป่วนงานให้ได้ แต่พระอุปคุตท่านก็ใช้ทั้งฤทธิ์ทั้งปัญญาธรรมเข้าสู้
สู้กันยังไงคะ
คือพญามารแปลงร่างมาหลอกล่อ ก่อกวนสารพัด แต่ก็ทำอะไรท่านไม่ได้เลย สุดท้ายเนี่ย พระอุปคุตก็ปราบพญามารจนสิ้นฤทธิ์ครับ ตำนานเล่าละเอียดไปอีกว่า ท่านเอาเอ่อ บางก็ว่าสายประคต บางก็ว่าเอาซากสุนัขเน่าไปผูกคอมารไว้ที่เขาพระสุเมรุเลย
โห เอาจริงที่ฮะใช้ซากสุนัขเน่าผูกคอ
ครับ ตำนานว่าไว้อย่างนั้น จนพญามารยอมแพ้ แล้วก็หันมายอมรับนับถือพระรัตนตรัยไปเลย มีตำนานฝั่งพม่าเสริมอีกว่า ท่านขอให้พญานาคมาช่วยจับพญามารด้วยนะครับ
โอ้โห เป็นการปราบมารที่เด็ดขาดแล้วก็เหนือชั้นมากๆเลยนะคะ ทำให้งานฉลองดำเนินต่อไปได้
ใช่ครับ เพราะไม่มีมารมาผจญ งานฉลองสมโภชพระสถูป แปดหมื่นสี่พัน องค์ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตลอด เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน ตามที่พระเจ้าอโศกตั้งพระทัยไว้เลยครับ ถือเป็นคุณูปการต่อศาสนาอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ
สุดยอดเลยค่ะ พอเสร็จภารกิจสำคัญนี้แล้ว ท่านก็กลับไปใต้ทะเลเหมือนเดิมเหรอคะ
ถูกต้องครับ เมื่อภารกิจเสร็จสิ้น ท่านก็อำลาพระเจ้าอโศก คณะสงฆ์แล้วก็กลับลงไปบำเพ็ญสมาบัติในปราสาทแก้วกลางสะดือทะเล ตามวิถีปฏิบัติเดิมของท่าน
ฟังเรื่องปราบมารแล้ว เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมท่านถึงเป็นที่เคารพนับถือมากๆ ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญค่ะ เรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มาเชื่อมโยงกับประเพณีลอยกระทง แล้วก็วันเพ็ญพุธที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ ได้ยังไงคะ
อ้อครับ มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจเลยครับ เอาเรื่องลอยกระทงก่อนนะครับ มีความเชื่ออยู่สองทางหลัก
ค่ะ ทางแรกคือ
ๆ ทางแรกนี่มาจากตำนานฝั่งพม่า ที่เชื่อมกับเรื่องปราบมารเมื่อกี้เลยครับ คือเชื่อว่าที่เราลอยกระทงกันเนี่ย เป็นการขอบคุณพญานาคที่ช่วยพระอุปคุตจับพญามารนั่นเอง
โอ้ ขอบคุณพญานาค แล้วอีกทางล่ะคะ
อีกทางหนึ่งก็คือเชื่อว่าเป็นการลอยกระทงเพื่อบูชาพระอุปคุตโดยตรงเลยครับ เป็นการระลึกถึงคุณความดีของท่าน ที่ช่วยปกป้องงานฉลองพระสถูปเจดีย์ให้สำเร็จทำให้พระพุทธศาสนามั่นคงมาถึงทุกวันนี้
เข้าใจแล้วค่ะ ก็เป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีคุณ ไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือพระอุปคุตเอง แล้วส่วนของวันเพ็ญพุธหรือที่ทางเหนือเรียกว่าเป็งปุ๊ดล่ะคะ อันนี้สำคัญยังไงกับท่าน
อันนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะทางล้านนานะครับ เชื่อกันเลยว่าทุกครั้งที่วันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น สิบห้าค่ำเนี่ยมาตรงกับวันพุธพอดี จะเป็นวันที่พระอุปคุตท่านถือโอกาสเอ่อออกจากสมาบัติอันยาวนานใต้ทะเล ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์ครับ
อ๋อ คือท่านจะขึ้นมาเฉพาะวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธเท่านั้น
ตามความเชื่อเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วท่านจะมาแบบไหนคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นท่าน
นี่แหละครับที่น่าสนใจอีก คือเชื่อกันว่าท่านจะไม่มาในรูปพระเถระผู้ใหญ่โตนะครับ แต่จะแปลงกายเป็นสามเณรน้อยรูปเล็ก
สามเณรน้อยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นเณรน้อยเดินบิณฑบาตเงียบๆ เพื่อมาทดสอบศรัทธา แล้วก็โปรดคนที่เอ่อกำลังลำบากหรือคนที่มีจิตเมตตาจริง
โห แปลงกายเป็นเณรน้อยนี่น่าสนใจจัง แสดงว่าท่านไม่ได้อยากให้ใครรู้เป็นท่าน แต่อยากจะโปรดสัตว์จริง ๆ นะคะ ซึ่งนี่ก็คงเป็นที่มาของประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนที่เราได้ยินบ่อยๆ ทางภาคเหนือใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดหรือตักบาตรเที่ยงคืนนี่แหละครับ ที่โดดเด่นมากทางเหนือ โดยเฉพาะเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง
เขาทำกันยังไงคะ
คือพอถึงคืนวันเพ็ญพุธเนี่ย บางที่ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนวันอังคารย่างเข้าวันพุธนะครับ ผู้คนก็จะเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง มารอใส่บาตรพระภิกษุสามเณรที่เดินบิณฑบาตในคืนนั้น
อืม
โดยมีความเชื่อว่า
โดยมีจิตตั้งมั่นว่าการใส่บาตรในคืนพิเศษนี้อาจจะโชคดีได้ใส่บาตรพระอุปคุตที่ท่านแปลงกายเป็นสามเณรน้อยมาโปรดนั่นเองค่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วทำไมถึงเชื่อกันว่าถ้าได้ใส่บาตรในคืนนั้น จะได้บุญเยอะเป็นพิเศษ หรือว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงง่ายคะ
ก็มาจากความเชื่อในบารมีของพระอุปคุตเองแหละครับ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ฤทธิ์มาก ปราบมารได้ บำเพ็ญบารมีมาเยอะมากๆ การที่ท่านเมตตาขึ้นมาโปรดในวันเพ็ญพุธ ซึ่งถือเป็นฤกษ์มงคลด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าใครมีวาสนาได้ใส่บาตรท่าน หรือบูชาท่านด้วยใจที่บริสุทธิ์ในวันนั้น บุญนั้นจะส่งผลเร็วเป็นพิเศษ เหมือนการเป็นการเปิดทางรับโชคลาภความสำเร็จ ค้าขายดี ชีวิตราบรื่น เหมือนที่ท่านเคยปราบอุปสรรคใหญ่คือพญามารมาแล้วนั่นแหละครับ
ฟังดูเป็นโอกาสมงคลที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะปีนี้ที่ลอยกระทงตรงกับวันเพ็ญพุธพอดีเลย แล้วส่วนใหญ่คนจะขอพรท่านเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องทางโลกนี่แหละครับ ที่เราปรารถนาความสำเร็จกัน เช่นเรื่องเงินเงินทองทอง ขอโชคลาภความมั่งคั่ง การงานการค้าขายให้คล่องตัว ไม่มีอุปสรรค
เรื่องสุขภาพความรักล่ะคะ
ครับ ขอสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็เรื่องความรักก็ขอให้มั่นคง ยืนยาว หรือสมหวังในรักก็มีครับ
สำหรับคนที่ไม่สะดวกไปตักบาตรเที่ยงคืนที่ภาคเหนือ พอจะมีวิธีบูชาท่านแบบง่ายๆที่บ้านไหมคะเผื่ออยากจะขอพรท่านในวันพิเศษนี้
มีครับ ทำได้ไม่ยากเลย หลักๆก็คือเตรียมของบูชานิดหน่อยครับ เช่นข้าวสุกหรือข้าวเหนียวก็ได้ ใส่ถ้วยเล็กๆ น้ำสะอาดแก้วหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จุดธูปสามดอก เทียนหนึ่งคู่ ตั้งจิตนึกถึงท่าน จะหน้าหิ้งพระก็ได้นะครับ แต่ต้องวางต่ำกว่าพระพุทธรูป หรือจะนอกชายคาบ้านก็ได้ ถ้าไม่มีรูปหล่อ รูปภาพท่าน ก็แค่นึกถึงท่านในใจก็ได้ครับ
แล้วก็สวดมนต์
ครับ สวดคาถาบูชาพระอุปคุต เริ่มด้วยนะโมสามจบ แล้วก็อุปคุตโตจมหาเถโร ไปจนจบ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานครับ นึกถึงความดีที่เราเคยทำ บอกชื่อ นามสกุล ที่อยู่ แล้วก็ขอพรที่เราต้องการ
พอธูปหมดแล้วทำยังไงต่อคะ
พอธูปหมดก็ลาข้าว ลาน้ำ เอาไปเทไว้ที่โคนต้นไม้หรือตรงพื้นดินสะอาดๆครับ เป็นการให้ทานต่อ แล้วก็ดับเทียนให้เรียบร้อย รายละเอียดคาถาเต็มๆ ลองดูในคำอธิบายได้นะครับ
ให้ข้อคิดดีๆกับชีวิตเราในยุคปัจจุบันได้บ้างคะ
อืม มีหลายมุมที่น่าสนใจมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
การทำหน้าที่
ครับ จะเห็นว่าพอท่านได้รับมอบหมายให้ไปปราบมาร คุ้มครองงานฉลอง ท่านก็ทุ่มเทความสามารถทั้งหมดที่มีเลย เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาให้สำเร็จให้ได้ อันนี้สอนเราเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่ของเรา ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด
จริงด้วยค่ะ เป็นหลักการที่ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ต่อมาคือ ความดีเป็นพื้นฐานของความสำเร็จ สังเกตไหมครับว่า เวลาเราจะขอพร เรามักจะถูกสอนให้นึกถึงความดีที่เราเคยทำมาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ก็เหมือนย้ำว่า พรจะสำเร็จได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากบุญเก่าหรือความดีที่เราทำสะสมไว้นั่นแหละครับ ไม่ใช่แค่ขออย่างเดียว แต่ต้องลงมือทำความดีด้วย
อืม ต้องสร้างเหตุปัจจัยที่ดีด้วยตัวเองนะคะ
ถูกต้องครับ อีกข้อที่ชัดเจนมากคือ พลังของความสงบและความเพียร การที่ท่านอยู่ในสมาธิใต้ทะเลได้นานขนาดนั้น แสดงถึงพลังของจิตที่สงบมั่นคง อดทน ซึ่งมันสำคัญมากในยุคที่วุ่นวายแบบนี้นะครับ ที่จะช่วยให้เราผ่านเรื่องต่างๆ ไปได้
ความสงบ สู้ความวุ่นวาย แล้วก็สุดท้ายที่เห็นได้ชัดมากๆเลยจากเรื่องที่ท่านแปลงกาย
คือความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ อันนี้ชัดเจนมาก ท่านมีฤทธิ์ขนาดปราบมารได้ แต่พอจะมาโปรดสัตว์กลับแปลงเป็นแค่เณรน้อยธรรมดา ไม่โอ้อวดเลย นี่คือแบบอย่างของการไม่ยึดติดในอำนาจ ในชื่อเสียง เป็นความยิ่งใหญ่จริง ๆ ที่มาจากข้างใน
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องราวของพระอุปคุตกัน ตั้งแต่ท่านเป็นใคร บำเพ็ญเพียรยังไง วีรกรรมปราบมาร จนถึงความเชื่อมโยงกับลอยกระทง แล้วก็วันเพ็ญพุธ เป็นเรื่องที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานทั้งตำนาน ความเชื่อ วัฒนธรรม และก็แง่คิดทางธรรมได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ทำให้เราเห็นพลังของศรัทธาที่สืบทอดกันมา
พระอุปคุตอย่างความเสียสละเพื่อส่วนรวม ความมุ่งมั่นทำหน้าที่ หรือความอ่อนน้อมถ่อมตน มาปรับใช้เป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง ให้สังคมในยุคของเราตอนนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ แล้วถ้าเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้มีประโยชน์หรือน่าสนใจ ก็ฝากช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาเจาะลึกกันอีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ